สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานเขาก็นอนกันเป็นแถวครับ ไต่เวทีครับ ฟอร์หน้าก็เริ่มลงจะเสร็จแล้วครับ บรรยากาศ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฟอร์หน้าก็จะเสร็จแล้ว อากาศร้อนครับ อย่าลืมแชร์เพลงเด้อพี่น้องจะ200,000วิวแล้วแป๊บแป๊บแป๊บจะ200,000วิวแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว200,000แล้วใช่ไหม ฝากพี่น้องแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาวันนี้ให้เป็น2 ล้านวิวไปเลยสวัสดีแอดมินนะครับ
สวัสดีค่ะ
มีเตียงเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกแกนอน
220,000แล้วค่ะ
โอ้220,000วิวแล้วครับผม
ใช่
ฝากพี่น้องซอยแชร์นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ตอนนี้กำลังแดดร้อนนะครับ เที่ยงตอนนี้กำลังจะเที่ยงนะครับ อีก10 นาทีเที่ยงนะครับผม บรรยากาศยามเที่ยงๆอยู่ที่รังสิตนะครับ โอ้พระเจ้าใจกินข้าวกับหยัง
วันนั้นเปิดเพิ่ง
ฮะ
กินงานบ่หลับบ่นอนพี่แก้กันนะครับ
โอ้แกงอัน แกงเขาเอิ้นแกงเปื้อเนาะ
ครับ
เอากินกิน
ครับผม
เลือกขึ้นไฟติ เลือกขึ้นไฟติ
ครับ
โอ้จักหน่อยเขาก็ขึ้นแล้วมั้งเนาะ
ครับ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นให้แล้วเร็วเด้มื้อนี้เพิ่นสิมาประชุม
5 โมง
5 โมงคือเสร็จหมดทุกอย่างนะ5 โมงไม่มีเสียงแล้วนะ ป๊าดหอนค่ะหอนแน่ อุ้ย รถคอย เอาของในรถกับพี่น้อง ย่าน power bank มันเอ็นมันพัง อู้ เปาจะไปไหนอ่ะ ไปไหน อ๋อ ท่านี่ ตำหยังตำมะม่วง ครับ นี่แหละแนวแซ่บ ตำมะม่วงครับตำมะม่วง บางคนก็ไปเที่ยวนะครับ บางคนก็ไปเลาะ แต่กานต์ชัยบ่ไปไส บรรยากาศสบายๆ ครับ ตากแดดเล่นนำพี่น้อง <coughs> ตากแดดเล่นกับพี่น้องอยู่นี่ล่ะ <laughs> อากาศหนาวมากเลยครับตอนนี้ อากาศหนาวมากเลย เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงแล้วครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ ครับพี่น้องครับ ตัวเล็ก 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 ไม่ไปโรงเรียนเหรอ โอ้ทางนี้เย็น ทางนี้บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวตามไป
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เราจะไปดู iPhone 14อยู่เนี่ย
จัดไป
ยังไม่จัดยังไม่มีตังค์
เอา <laughs> จัดไป มันข้ามถนนอ๋อ มันก็ไปนู่น ฟิวเจอร์ อ๋อ สวัสดีครูปอ อาบน้ำหรือยัง
ไม่ได้อ่านแล้วค่ะฉันใหม่แล้ว จะพากันไปใส่
ตอน ใครไม่ไป ไปไหน ไม่มีตังค์ไปไหนไม่ได้หรอก
เอ๋เดี๋ยวยูทูบก็ออกเป็นแสนแล้ว
ใครโทรมาเนาะ
นิ้วก็ออกแล้ว มันร้อนมากอะ
โอ้โอ้ ร้อนมาก อยู่นี่เย็นดี พุ่นพุ่นกะลีทางไหนไปล่ะกะลีโดม ถ่ายวิวทิวทัศน์บรรยากาศพี่น้องเบิ่งครับ อาจจะเริ่มน้ำมวนน้ำกันคำมาแรงนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เต็มวงเต็มโชว์ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มันขึ้นสะพานลอยแล้วก็ไปนู่นเหรอ ร้อนไหมอ้าวไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้
จะไปฟิวเจอร์ ว่าจะไปห้อง
เอาไม่ทำงานล่ะ
ลา1 วัน
ลาโอ้ ไปแล้ว โอ้เสียโอไปจัดแล้ว ฮอดคัก โอ้ย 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 ฮะ นี่ในกระเป๋าอย่างนี้ตื่นๆแล้วจะโทรไปดิ โทรไปหยัง ฮะ ยืมไปหยัง เจ้าคือบ่โอนให้เขา พุ่นไปแล้วพุ่น เครียดจ้ะไปแล้ว อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสุดๆเลยครับ ร้อนสุดๆครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ